โครงการอ่างเก็บน้ำพระปรงอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 นับเป็นหนึ่งโครงการต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตร ซึ่งเป็นแหล่งเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจสำคัญ อาทิ ข้าว มันสำปะหลัง อ้อย ยูคาลิปตัส และปาล์ม โดยเกษตรกรในพื้นที่สามารถเพาะปลูกได้ตลอดทั้งปี ทั้งในฤดูฝนและฤดูแล้ง โดยทางโครงการได้มีการปรับปรุงและพัฒนาอ่างเก็บน้ำและคลองส่งน้ำอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ ทำให้มีน้ำเพียงพอต่อการทำเกษตร ช่วยลดต้นทุนให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นในทุกๆปี ทั้งนี้ยังได้มีการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ใช้น้ำในพื้นที่เพื่อวางแผนการเพาะปลูกและการใช้น้ำในช่วงฤดูฝน ฤดูแล้งอย่างเหมาะสมอีกด้วย
อ่างเก็บน้ำพระปรงอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลช่องกลุ่มอำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เรามีการส่งน้ำท้ายเขื่อนพระปรงนะครับ ในพื้นที่ชลประทาน ผ่านระบบคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งซ้ายนะครับ ต้องเรียนว่า ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากอ่างเก็บน้ำพระปรงเนี่ย ก็ช่วยเหลือพื้นที่ด้านท้ายเขื่อนนะครับ3ตำบลด้วยกัน สมาชิกที่เป็นกลุ่มบริหารการใช้น้ำอ่างพระปรงเนี่ยประมาณ 635 คน การดำเนินงานของอ่างเก็บน้ำพระปรงเนี่ยนะครับต้องเรียนว่าหลังจากที่ก่อสร้างอ่างแล้วเสร็จเมื่อปี 2544 เนี่ยก็เกิดประโยชน์มากมายในเรื่องของความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่นะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่แถบนั้นน่ะค่อนข้างมีความแห้งแล้งนะครับ ในฤดูแล้งเนี่ยเกษตรกรหรือประชาชนเนี่ยก็ไม่สามารถทำการเกษตรได้เลย นะครับ หลังจากที่พระราชทาน อ่างเก็บน้ำพระปรงและก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรจิตใจนะครับ แล้วก็เรื่องความมั่นคงทางเรื่องอาหารนี่ถือว่าดีขึ้นมากนะครับ ทุกวันนี้เราผ่านจัดการน้ำเนี่ยเราก็ ประสานกับกลุ่มผู้ใช้น้ำมีการหารือประชุมวางแผนร่วมกันเป็นประจำนะครับ ในทุกปี ในช่วงฤดูแล้งก่อนที่จะส่งน้ำในช่วงฤดูแล้งเนี่ยก็มีการประชุมวางแผน เกษตรกรก็ต้องมาร่วมมือกันในการพัฒนานะครับขุดลอกคูคลองเพื่อจะให้น้ำเนี่ยสามารถไหลไปถึงแปลงเพาะปลูกได้อย่างสะดวก แล้วก็ลดการสูญเสียเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับเกษตรกรด้วยครับ